Ooh, ah. I'ma flex on my ex, flex on the hoe. You still be in my head, so I'ma let you know. I realize how much I want you when
ก็สวัสดีชาว Raycity Edward ทุกท่านเช่นเคยนะครับทุกคน นี้เราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สามแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ ราชาโปนะทุกคน ทีนี้ก็ดินแดนฮะจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็เราก็มาวิ่งกันเลยดีกว่า ไม่พูดพันไม่พูดพร่ำทุย ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ มาเลยนะฮะ ก็รับเลยนะทุกคนวันนี้ ก็ วิ่งสามแปดศูนย์นะครับตัวนี้เป็นตัวเมารถนะครับทุกคนไปเลยครับ ตอนแรกก็ไม่มีอะไรนะฮะวิ่ง checkpoint แรก ก็เหมือนเดิมนะฮะวิ่งไปตามทางตาม step นะฮะเฉี่ยวรถ ไปครับ ตัวนี้น่าจะวิ่งผ่านกันแล้วแหละหลายๆคนแต่สำหรับมือใหม่ก็ดูได้นะครับ อุ้ยชนไม่เป็นไรครับชน checkpoint แรกก็วิ่งไปเลยนะ วิ่งไปตาม ที่ เอ็น พี ซี เขากำหนดไว้ให้เลยครับ point แรกไม่มีอะไร ปะ มีน้อยนะ ข้างน้อยนะ เอ พี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พอมาถึงจุดนี้เราก็ ย้อนกลับมานะปึ๊บเราก็เลี้ยวขวาข้างหน้านะทุกคน เลี้ยวขวาข้างหน้าครับทุกคนเลี้ยวมาตรงนี้เลยนะ ปึ๊บ เดี๋ยวรถตามปกตินะปึ๊บ ก็เลี้ยวมาทางนี้อ่ะปึ๊บโอเคมันก็จะเข้าจุดตรงนี้เราก็ตรงไปได้เลยไม่ต้องย้อนไปย้อนมานะทุกคน ก็ไปตามทางเลยนะ ตรงไปเลย เดี๋ยวเราก็เก็บ เอส พี ให้ได้เยอะที่สุดนะจุดนี้เช็คต่อไปเราต้องใช้ เอส พี ยิงบูทข้ามสะพานนะทุกคน ไปครับ ไปเลยฮะเฉียวไปเลยอย่าไปสนใจใครเหมือนเดิมครับ โอ้ยยางแตก ยางถึงก็แตกครับ ยังไม่ได้ซ่อมจาก อี พี ที่แล้วนะ นี้เราก็เบรกแล้วก็เลี้ยวมาเข้ามานี่เลยครับตัดเข้ามานี่เลยครับตัดเข้ามาได้ครับ เพราะว่ายังไงมันก็เช็คต่อไปมันก็ต้องไปทางนั้นอยู่แล้วครับ ผมจะไม่ตรงไปตามที่มันกำหนดนะจะลัดมานี่เลยฮะ เพราะว่ามันมี รถให้เล่นเยอะกว่าครับ เพราะว่าตรงนี้มันเพราะว่าตรงนั้นมันไม่ค่อยมีรถให้เล่นครับ แต่ตรงนี้มีรถให้เล่นครับ ตรงนี้ก็จะดูแบบว่าเล่นง่ายกว่าครับ เพราะรถผม เอส พี น้อยครับ ตรงไปเลยครับ ตรงนี้เราก็ตรงไปเล่นไปฮะเฉี่ยวรถไปครับ ตรงนี้ก็เบรกนิดนึงนะ เข้าโค้งก็เบรกนิดนึงนะ ต้องไปรีบนะทุกคนเพราะเวลามันให้มาเยอะฮะ มาครับถึง checkpoint นี้เราก็ตรงไปต่อครับเหมือนเดิมครับ ตรงนี้เช็คต่อไปนะ ก็ผมจะไม่เลี้ยวตามลูกศรนะ ผมจะตรงไปนะ ตรงไปกด J ตรงอุโมงค์นะทุกคนดูนะครับมันให้เลี้ยวใช่ไหมผมไม่เลี้ยวผมไปเลยฮะ ไปตรงนี้ดีกว่าครับปลอดภัยกว่านะ เพราะว่าเลี้ยวไปตรงลูกศรเมื่อกี้มันไม่มีรถให้เล่นนะ แล้วก็เสี่ยงที่จะไม่มี เอส พี เล่นแล้วก็ค่าพอใจก็จะลดนะทุกคน ขอเลี้ยวนี่เลยครับปุ๊บนี่เลยครับ จี พี เอส มันก็จะเปลี่ยนทางให้ครับมันก็จะเปลี่ยนเส้นทางให้ ปกติครับ ไปครับปุ๊บปุ๊บ ก็เลี้ยวมาเลยฮะ เอเราถึงอุโมงค์แล้วนะไปกด J ตรงอุโมงค์สองนะอย่ากดตรงนี้นะ กดตรงนี้นี่ฮาเลยนะทุกคน ปึ๊บกดมาโอเคมาถึงตรงนี้เราก็มาเฉี่ยวตรงนี้ฮะเก็บ เอส พี เก็บ ค่าพอใจไปฮะ ปึ๊บ เหมือนเดิมครับคล้ายๆโทษเวลาบาดเจ็บ จาก อี พี ที่แล้วฮะคล้ายๆกัน ไปครับผมตรงนี้ก็ขับไปเฉี่ยวไปตาม ลูกศรที่เขากำหนดไว้ให้ฮะ โอเคแค่นี้ก็เหลืออีกแค่สองเช็คเท่านั้นเองเช็คต่อไปก็ ไม่มีอะไรแล้วขับไปตามปกติเลย เหลือแค่คุณแล้วแหละจะว่าจะเฉี่ยวรถยังไง ว่ารถมันจะเป็นแบบไหน ก็ อยู่ที่เราแล้วอันนี้ ก็เฉี่ยวไปตามปกตินี่แหละ เฉี่ยวเฉี่ยว เฉี่ยว ต่อไปก็ไม่มีอะไรแล้ว เช็คต่อไปก็ขับไปได้เลยครับตามที่ เอ็น พี ซี มันกำหนดมานะ ปึ๊บ โอ้ยสามร้อยกว่าคอมโบเลยคนดูดูดิ เราก็เลี้ยวมา ที่เดิมจุดนี้ พอถึงจุดนี้ก็น่าจะชิลแล้วแหละเพราะว่ามันมีรถให้เล่นเยอะมาก มีเป็นร้อยร้อยคันน่ะคนดูดูดิ ค่าพอใจมันก็คงไม่ลงแล้วล่ะมั้งก็น่าจะผ่านแล้วแหละถ้าคนดูวิ่งมาถึงตรงนี้นะวิ่งมาตามผมมานะ ก็ผ่านตามปกติ ดินแดนนะ เตหลอดเขียวด้วย ไง ถ้าว่ากดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาดู บ๊ายบาย